หลอกผมมาตลอดสองเดือน ผมเป็นโง่ เล่นละครเป็นคู่รักกับเขาทั้งที่ สองเดือนก่อนแพทเขาบอกเลิกผม เขาบอกผมไม่มีเวลาให้เขา เมื่อผมไม่ได้ทำงาน แต่จริงๆก็ยังมีสัญญาโฆษณาที่ผมเซ็นเอาไว้ ตั้งแต่เราประกาศว่าจะแต่งงานกัน สัญญาทุกตัวระบุว่า ผมกับแพท ต้องรักษาความเป็นคู่รักกับสินค้า ถ้าเราเลิกกัน เราก็ต้องคืนเงินค่าจ้างทั้งหมด เราก็เลยตกลงกันว่า เรายังต้องแสดงให้ผู้คนเห็นว่าเรายังรักกันอยู่ จะได้มีงานคู่อื่นเข้ามาอีก
แล้ว คุณจะบอกฉันทำไม
วันนี้ผมเพิ่งรู้ความจริงว่าที่แพทเขาเลิกกับผม เขาคงมีคนใหม่ หลอกผมมาตลอดสองเดือน ผมเป็นโง่ เล่นละครเป็นคู่รักกับเขาทั้งที่ คือผม ผมไม่ได้อยากจะหลอกคุณนะจู แต่ผมพูดความจริงกับใครไม่ได้อะ แต่ต่อไปนี้ผมคงไม่ต้องแคร์อะไรอีกแล้ว
คุณนุชคะ
มันก็ดีอย่างนั้นนะ ผมจะไม่ต้องรู้สึกผิดกับแพทอีก
คุณจะบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า มันไม่ผิดอย่างนั้นเหรอคะ
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ยิ่งเกิดอาการห่วงใย ยิ่งมั่นใจได้เลยเมื่อเห็นเธอแล้วหวั่นไหว มันทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอ ความ